บรูโน่ กิมาไรส์ กองกลางคนสำคัญนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดเผยว่า ไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตนยืนยันว่าตอนนี้มีความสุขดีกับสโมสร ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมเซ็นสัญญากับสโมสรและมีความสุขกับสโมสร เราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่ในส่วนของผม ผมมีความสุขกับสโมสร บรูโน่กล่าวในงานแถลงข่าวทีมชาติบราซิล เราผิดหวังกับฤดูกาล แต่เรายังมีโอกาสที่จะจบอันดับ 7 เป็นอย่างน้อย และจบด้วยการไปเล่นยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีก เพื่อที่จะนำพาสโมสรกลับไปเล่นในบอลถ้วยยุโรปอีกครั้ง เกี่ยวกับทีมงานของสโมสรผมไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมรู้สึกอยากขอบคุณนิวคาสเซิลอย่างมาก และผมก็มีความสุขกับสโมสร กองกลางทีมชาติบราซิลวัย 26 ปีเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของนิวคาสเซิลและกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปแล้ว 27 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ เขาต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไป 5 ปีจนถึง 30 มิถุนายน ปี 2028 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว สำหรับบรูโน่ กิมาไรย้ายจากโอลิมปิกลียงมายังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2022 แฟนๆแมนซิตี้และนิวคาสเซิลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ